สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องน้องฟองนมอะไหล่มือสอง วันนี้ผมพามารีวิวหม้อน้ำครับ หม้อน้ำพอดีรถผมมันรั่วครับ ไปซ่อมก็เงินทองก็ไม่ค่อยจะมีนะครับผม ก็เลยลองทำดูครับผม พอทำดูว่าก็น่าจะประหยัดเงินไปอีกนิดหน่อยครับ เงินทองมันก็หายากเนาะครับผม ผมก็เลยลองทำดู นี่ผมเนี่ยมันรั่วตรงหลอดครับผม นี่รั่วตรงหลอดนี่ครับ เนี่ยหลอดหลอดหลอดนี้ครับเนี่ยเนี่ยผมลองเอา เอ่อ ทองแดงอัดแล้วมันแตกไปทั่วครับเนี่ยมันลามครับ โอ้ทำไงเนาะเงินก็ไม่ค่อยจะมีครับผมเนี่ย ก็เลยไปเอากาวสองตันนะครับ ไปซื้อกาวสองตันมา นี่ครับ มามามาอุดผมเลยตัดครับ ตัดสี่หลอดเลยครับเพราะมันรั่วสี่หลอด ผมมันดันเอาไฟไปลนครับเนี่ย นี่ครับ นี่อยู่แล้วครับเนี่ย ผมเอาน้ำใส่แล้วครับเนี่ย นี่ครับ ตัดบนตัดล่างอุดตรงนี้เลยครับเนี่ย ไม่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 เยอะ
แต่ทางบน
น้ำจ้าน้ำน้ำไม่ไหลนะครับ
พ่อจ๋า
จ้า
แต่ทางพ่อแต่ทางบน
เนี่ยครับน้ำน้ำไม่ไหลนะครับ น้ำน้ำไม่ไหล
ที่ พ่อผมน้ำ
นี่ใส่น้ำแล้วครับเนี่ย นี่ครับน้ำเนี่ยนี่น้ำครับเนี่ย
แต่ น้ำน้ำ
ใส่น้ำแล้ว
น้ำน้ำน้ำออกมา
น้ำออกมา
น้ำออกมาจริง
<laughs> อ่าเรางบน้อยครับ ก็ลองทำดูครับเนี่ย แต
ๆหมด่
เอ่อกาวสองตันครับ
พ่อจ๋า
อ่าลองลองลองยาดูครับเนี่ย พี่น้อง เอฟ ซี
พ่อจ๋า
ที่ที่ประสบปัญหาอย่างผมนะครับ ลองลองทำดูครับผมเอ่อมันเราก็พอใช้ได้ไปก่อนครับ
เออเออ
อ่าพอพอใช้ไปก่อน
พ่อจ๋า
เพราะเงินทองเราก็ไม่ค่อยจะมีครับผม
น้ำ พ่อน้ำออกมา
เนี่ยลองทำดูครับ ถ้าเกิดเป็นอย่างผมนะครับเออเนี่ยมันรั่วหน่อยนึงนี่เราก็แกะตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ยแต่ดันผมดันไปเอาไฟลนครับเนี่ย
พ่อ พ่อ
โหเสียดายครับ
พ่อจ๋า
เราเอากาวมาอัดสักหน่อยก็น่าจะโอเคครับเนี่ย
พ่อ พ่อจ๋า
เนี่ย
พ่อจ๋า
จ๋า
พ่อ น้ำออกมาเลยเหรอ
จ้าน้ำน้ำออกมาเลยนี่ครับ ลองลองทำดูครับผม
น้ำตรงนี้
วันนี้อยู่กับใคร
กับแม่เออหากูเต้
<laughs> วันนี้อยู่กับฟองนมบ๊ายบาย
บ๊ายบา
สวัสดีจ้าติดตามด้วยนะจ้าครับฝากติดตามช่องน้องฟองนมอะไหล่มือสอง
ยสวัสดีจ้า สองสาม
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีคร
บ๊ายบายจ้า บ๊ายค่ะ
ับ